ทุกคนวันนี้นะคะ แก้มจะมาบอกเคล็ดลับหน้าใสของแก้มเองค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนแก้มแอบใช้ตัวนี้อยู่นะคะ จากแบรนด์ ALESE นะคะ รู้สึกเลยว่าหน้าดีขึ้นมากๆ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆทุกคนค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าเราซื้อตามพี่ลิต้าซีลิต้าเลยนะ เพราะว่าเราอยากหน้าใสหน้าสวยแบบพี่เขามาค่ะทุกคนมาเริ่มด้วยตัวแรกกันเลย ALESE เซรั่มเกาหลี ทู in วัน ค่ะ เราจะบอกว่าเราชอบเนื้อเซรั่มของเขามากๆทุกคน เพราะมันบางเบามากแล้วก็ซึมไวอีกด้วย ที่เราบอกว่าเขาเป็นเซรั่มเกาหลี ทู in วัน นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเซรั่มและน้ำตบในขั้นตอนเดียวกันเลยค่ะ มีส่วนผสมหลักนะคะก็คือกิก้าไวท์แพลงก์ตอนและซิโกลาเจนนะคะ และส่วนผสมจากธรรมชาติกว่า สิบหก ชนิด เขาช่วยฟื้นฟูผิวเร่งด่วน boost ผิวอย่างล้ำลึกให้แลดูกระจ่างใส bright แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะแก้มก็จะใช้ควบคู่ไปกับ ALESE ครีมเกาหลี All in One นะคะ เพราะว่าเขาเป็นได้ทั้ง Day Cream Night Cream Eye Cream แล้วก็ Sleeping Mask เลยนะคะ เราชอบมากครีมเขามีความยืดหยุ่นแบบนี้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมจากน้ำมันม้าเมือกหอยทากแล้วก็กิก้าไวท์ด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆนะคะ จากธรรมชาติอีก ยี่สิบสอง ชนิดเลย
เขาช่วยบำรุงผิวของเราให้เนียนนุ่มชุ่มชื้นริ้วรอยดูจางลง ผิวดูกระจ่างใสลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะ ทั้งสองสูตรนะคะ ผลิตจากเกาหลีแต่พัฒนาสูตรเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเลยค่ะ แก้มใช้แล้วเห็นผลจริงค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ ก่อนใช้คือโทรมมาก ราคาแค่ซองละ สี่สิบเก้า บาท หาซื้อได้ที่ ALESE THAILAND Official นะคะ ใน Lazada และ Shopee ได้เลย